ตัว keyword 반대 되는 말 ตรงนี้นะคะ ก็คือหา คำตรงข้ามค่ะ คำตรงข้าม 다음 단어와 반대되는 말은 เราจะตัดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำนามที่แปลว่าคำนะคะ 는ก็เป็นตัวขยายที่ 반대되다 ถูกทำให้มันตรงกันข้ามกันนะคะ กับคือตัวนี้นะว่า 단어ก็คือคำศัพท์ 다음คือต่อไปนี้ 무엇입니까คือข้อใด คำตรงข้ามของคำศัพท์ต่อไปนี้คือข้อใด เราเจอคำว่า 수입 수입หมายถึงการนำเข้าสินค้านะคะอันอื่นเลยให้เราหาคำว่าออกก็คือ 출เป็นคำตรงข้าม แต่มันจะมีตอนนี้มันจะมีทั้งหมด สาม 출ด้วยกันอยู่ตรงข้อหนึ่งสองและสามนะคะ입แปลว่าเข้า 출จะแปลว่าออกค่ะ และข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะคะ 수출หมายถึงการส่งออกค่ะ ส่งสินค้าออก หากเราเลือกข้อที่หนึ่งนะคะ 외출ก็คือการ ออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปข้างนอก แล้วก็ ข้อสาม 출구นะคะ 구แปลว่าทาง เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นทางออก เราจะเห็นคำศัพท์คำนี้ตามสถานีรถไฟใต้ดินได้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีหลายหลายทางออกเนาะ ถัดมาค่ะ 수확นะคะ คือการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือพืชอะไรอย่างนี้ค่ะ